สายไฟหลุดบ่อย งานไฟไม่แน่น ถึงเวลามีตัวช่วยแล้ว คีมย้ำหางปลาอเนกประสงค์มาพร้อมหางปลาทองแดงชุบดีบุก 1,200 ชิ้น แข็งแรงทนทาน ใช้งานง่าย เหมาะกับทั้งงานไฟบ้าน อิเล็กทรอนิกส์ รถยนต์ มอเตอร์ไซค์ และงาน DIY ทุกประเภท ผลิตจากเหล็กอลลอยคุณภาพสูง ด้ามจับหุ้ม PVC กันลื่น จับถนัดมือ ย้ำแน่น แม่นยำ ไม่ทำให้สายหลุด หางปลาทองแดงชุบดีบุก นำไฟฟ้าเสถียร ป้องกันการเกิดสนิมและการออกซิเดชัน มีหลายขนาด ใช้งานได้กับสายไฟหลายประเภท จัดเก็บในกล่องพลาสติกแบ่งช่องเป็นระเบียบ หยิบใช้งานง่าย และเก็บรักษาสะดวก วันนี้พิเศษ 1. ชุดคีมพร้อมหางปลา 1,200 ชิ้น เพียง 445 บาท จัดส่งฟรีทั่วประเทศ รีบสั่งซื้อเลยตอนนี้เพื่อให้งานไฟของคุณปลอดภัย มั่นใจทุกการเชื่อมต่อ